อืมร้านนี้คนแน่นมากเพื่อน
เลยนะคะอ่าสามแพ็คร้อยเดียวนะคะเรียนเชิญได้นะคะสนุกสนใจนะคะ
ชิ้นปิ้ง คนอย่างแน่น
อ่ากันก่อนได้เลยนะคะจัดโปรสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทนะคะเรียนเชิญได้นะคะ อ่าแวะได้เลยนะคะสินค้าเราก็ยังจัดโปรโมชั่นกันอยู่นะคะ สามแพ็คร้อยสามแพ็คร้อยนะคะแวะก่อนได้เลยนะคะมินิค็อกเทลนะคะหรือว่าจะเป็นค็อกเทลลมควันนะคะ เบคอนหมดจ้ะพี่จ๋าขอขอขอพรุ่งนี้นะคะพี่จ๋า อ่า โอ้ต้องขออภัยนะคะพี่จ๋า ซีพีนะคะซื้อแพ็คสองแพ็คก็ได้นะคะสามแพ็คร้อยเดียวจ้ะพี่จ๋าตั้งแต่ปูอัดไปเลยนะคะยาวๆไปเลยนะคะ อ่าเลือกเลยจ้ะเลือกเลยนะคะวันนี้ไก่นิวออร์ลีนครึ่งกิโลแปดสิบบาท ไก่นิวออร์ลีนครึ่งกิโลแปดสิบบาทนะคะ อร่อยอร่อยนะวันนี้เรียนเชิญได้เลยค่ะครึ่งกิโลแปดสิบบาทนะตัวนี้จ้ะ อ่าเรียนเชิญได้ค่ะ ใช่ค่ะเทศกาลกินเจก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะคุณลูกค้าอาจจะซื้อกันน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะแพ็คเดียวก็สามสิบห้าบาท สามแพ็คก็หนึ่งร้อยบาทนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะแวะกันก่อนได้นะคะ อ่าคุณลูกสนใจนะคะวันนี้แวะกันได้เลยนะสามแพ็คสามแพ็คร้อยสามแพ็คร้อยนะคะ สามแพ็คร้อยสามแพ็คร้อยรวมได้คละได้นะคะเพราะว่ามีทั้งแฮมมีทั้งลมควันหนังกรอบมีทั้งไส้กรอกเนื้อนุ่มนะคะวันนี้สามแพ็คร้อยเดียวนะคะ
อืม เต้าหู้นมสดเพื่อน มีหลายอย่างมีหลายรสนะ
อ่าครึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยบาทนะคะครึ่งกิโลก็มีสินค้ามากมายหลายรายการให้เลือกเลยนะคะ
มีชาเขียวมีเผือกมีชาไทย มีสตรอเบอรี่
สามแพ็คร้อยนะคะแวะกันก่อนได้ค่ะเชิญค่ะ
มีนมสด นี่ลูกชุบ
ได้นะคะสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ลูกชุบลูกชุบ
สามแพ็คร้อยสามแพ็คร้อยนะคะวันนี้แวะกันก่อนได้นะ
กล่องสี่สิบบาทเพื่อน
ก็มากันใหม่ๆมากันสดๆนะคะ
กล่องนี้เล็กสี่เหลี่ยมสี่สิบ
ไปทำเป็นอาหารเช้าไปใส่ข้าวผัด
อย่างนี้อย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับกล่องกล่องใหญ่เท่าไหร่ครับ
สามแพ็คร้อยพี่จ๋า
กล่องใหญ่ร้อยหนึ่งเล็กสี่สิบ
อ่าสามแพ็คร้อยสินค้าเรามีก็ให้เลือกมากกว่าสิบรายการนะคะ
อืมเพื่อน กล่องใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะกล่องเล็กสี่สิบบาท
เลือกเลยจ้ะพี่จ๋า นี่เจ็ดสิบจ้ะ
ไปรบกวนสมาธิน้องน้องนับผิดเลยนี่
ก็ยังมีอยู่จากสามแพ็คร้อยสามแพ็คร้อยนะคะคละได้รวมได้นะคะพี่จ๋ามาดูก่อนนะคะเดินตามเสียงตามสายกันเข้ามาได้นะคะไส้กรอกซีพีสามแพ็คร้อยจ้ะพี่อ่าน้องมาจากโรงงานสระบุรีนะคะวันนี้นะคะมาช่วย อ่าโปรโมชั่นให้กับร้านพี่แมวนะคะวันนี้ร้านพี่แมวก็เป็นเจ้าเก่าเดิมนะคะนะคะไส้กรอกรมควันนะคะ ชาโคคูนะคะสินค้าจาก
ปลาดุกฟูปลาดุกฟู
นะคะวันนี้เราจำหน่ายสามแพ็คหนึ่งร้อยบาท
อืม ดุกฟูน้ำปลาหวาน เลยเลยเลย
ฉลามหวานหอมมะม่วงน้ำปลาหวานเลยค่ะ พี่ทานอะไรดีคะดูก่อนค่ะ
ได้ไหมพี่ มันมันจะหมุนครับ มันเป็นหลายคนเลย
มาเลือกมาดูมาวัดกันได้นะคะ
ใช่ครับ
มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะสลัดสุมาลีหวานหอมเลยค่ะทานอะไรดีคะ
แอบดูได้ไหมว่าแอบกระมังอ่ะ
สองเสื้อห้าสิบบาท ทิฟฟั่นขนมไทยเพื่อน
แบบนั้นก็ไม่ทำแล้วพี่ค่ะมันแตก
มีพายด้วย
มาใหม่นะ เท่าไหร่อ่ะ
มีเนี่ยเอแคร์ ครีมพอน ไส้กรอกเนี่ยเค้กหน้านิ่ม โอ้ขายดี ขนมครกเจ้าเก่า ทองหล่อ
ครับขนม ครับครับ ขนมกุ้ย เอาไหม อยากให้ก่อนเลย
ขนมเบื้องโบราณ
เห็นรถเฮียแล้วถึงจะมิกเลย
เจ๊แดงตลาดเช้า นี่พวงเกียง ไข่จะไข่ชะอมครกเพื่อน ไข่ชะอมครกมีพร้อมน้ำพริกน้ำพริกปลาทูนะน้ำพริกเอ่อนี่กะปิ นี่มีน้ำพริกคู่กันนะ ไปแล้ว
เธอไอ้มังกรนะเธอจะให้มันกินข้าวจะให้มันกิน อะไรคะ เส้นละสี่สิบค่ะ เอาไหนคะ เลือกเลยค่ะเดี๋ยวขอหนูกลับไปนี่แป๊บ
อืมวันนี้ขายดีกับทุกร้านเพื่อน ของไร่หล่อมากวันนี้ ขายดีขายดี ยาวเลย ก๋วยจั๊บโบราณครับคุณหนิง วิววิวมา
สองถุงนะคะ สองถุง ไม่ไม่เอาไส้สองถุง
มีเด็กน้อยมาช่วยด้วย มีมัสมั่นด้วย
น้ำยาปูมีค่ะ แกงเขียวหวานหมูแกงเขียวหวานปลากายค่ะ อันนี้หกสิบค่ะ น้ำยาปูนะคะอร่อย
นี่น้ำน้ำยาปูเพื่อน มาแอบอยู่นี่มันน้ำยาปู
ไม่มี เนื้อปูเยอะค่ะคุณ กินเถอะหกสิบเอง พี่ขายเอาโล่เอาชัย <laughs> อ่ะหยิบได้เลยค่ะพี่หยิบได้เลยเหมือนกันทุกชุดค่ะ กินเท่าไหร่คะ ได้ค่ะได้ได้ได้ เนี่ยร้อยสี่ร้อยสี่สิบจ้า
เอาน้ำยาปูหนึ่งก๋วยจั๊บหนึ่งครับ
ได้ค่ะได้ อันไหนนี้ ได้ได้ได้ พี่อยู่รอแป๊บนะ นี่ร้อยยี่สิบค่ะ
ผมเหรอเอาได้เหรอ
เรียบร้อยค่ะ พิเศษเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวถ้าพิเศษเราขอคิวนิดนึงแล้วเดี๋ยวน้องจะทำให้ใหม่ ถ้าธรรมดาได้เลย เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มัสมั่นหมู
กิ๊บถูกถุงที่ไหนได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ร้านดังกระเพาะปลาเฮียหนุ่ย
พี่รับอะไรบ้างเลือกเลยกินอะไรครับ
นี่ข้าวแกงมันจะหมดแล้ววันนี้ขายดีทุกร้านเลยนะ
อะไรดีพี่เลือกเลย
วันนี้แต่ร้านขายดีมาก ต้นเดือนด้วยป่ะไม่แน่ใจ แต่ที่แต่ตลาดนี้ก็เปิดทุกต้นเดือนนะวันหนึ่งหนึ่งก็สองนะ โอ้เพียรแล้วเพื่อน หมดแล้วแป๊บเดียว ขายดีมาก อืมร้านดังบัวลอยกัลยา ขนม
เครื่องมันช้า พะโล้เจมีนะคะ
เจมาแล้วเพื่อนเจมาแล้วพรุ่งนี้กินเจแล้วนี่ก็วันนี้อาหารเจมาแล้วนะ
คะ อ๋ออันนี้แกงเทโพค่ะ อันนี้พะโล้เจนะคะน่ากินค่ะ
เนี่ยเพื่อนมาพะโล้เจนะ
กะหล่ำเจก็มีนะคะ อันนี้อาหารเจ
อาหารเจมาแล้วกวงเจียงก็มี เนี่ยกวงเจียง
น่ากินนะคะจะหมดแล้วเหลือแค่นี้เองเมื่อกี้มาเต็มถาด ขายดี
วันนี้ขายดีเนาะ
ค่ะขายดีอยู่ สวัสดีค่ะพะโล้เจนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ